บนเส้นทางแห่งความสำเร็จตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ผ่านมา Joy and Coin ภายใต้วิสัยทัศน์การนำของดร.สมชาย หัชลีลาหา ประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ได้ยกระดับธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อไปสู่รูปแบบใหม่ และมอบโอกาสทางอาชีพที่มีความมั่นคงให้กับสมาชิกกว่า 1 ล้านคนทั่วประเทศ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงความสำเร็จที่ยั่งยืนจากการมุ่งพัฒนาสินค้าบริการ และการมีเครื่องมือทางการตลาดที่พัฒนาขึ้นมามากมาย เพื่อรองรับการทำงานของสมาชิกนักธุรกิจ ให้สามารถทำธุรกิจได้สำเร็จโดยง่าย รวมทั้งยังตอบโจทย์สุดท้ายในการเป็นนวัตกรรมขายตรงแนวใหม่ ที่เติมเต็มทุกความต้องการ ทุกความคาดหวังได้อย่างแท้จริง
ครับทุกท่านครับ จากความคาดหวังและความฝันที่เราเองไม่ปฏิเสธว่ามนุษย์เราทุกคนมี แต่อะไรครับคือสิ่งที่จะสามารถเติมเต็มและทำให้ความคาดหวังและความฝันนั้นเป็นจริง สิ่งเหล่านี้ครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและสิ่งที่ผู้คนจะมองเห็นความแตกต่างกันระหว่างโอกาสกับอุปสรรคและวิกฤต วันนี้ไม่ว่าจะเป็นการแปรเปลี่ยนของกฎระเบียบต่างๆ หรือแม้แต่สภาพเศรษฐกิจสังคม หรือแม้แต่เทคโนโลยี ที่ทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบที่นำมาซึ่ง ทั้งโอกาสและอุปสรรค บางท่านอาจจะมองเห็นโอกาส แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วมักจะค้นพบว่านั่นคืออุปสรรค ทำไมหรืออะไรที่ทำให้ผู้คนนั้น มองไม่เหมือนกัน แน่นอนครับ เพราะเรื่องเดียวก็คือเรื่องของโอกาส ที่เขาเหล่านั้นไม่สามารถเข้าถึงโอกาส โอกาสที่ว่านี้คือโอกาสในการที่จะใช้เครื่องมือ หรือใช้ความรู้ความสามารถในการแข่งขันนั่นเอง และวันนี้สิ่งที่จอยคอยค้นพบก็คือ นวัตกรรมทางการตลาด บวกกับเครื่องมือทางการตลาด ที่นำสองสิ่งนั้นมารวมกัน เกิดขึ้นเป็นกลยุทธ์ใหม่ ที่เป็นขายตรงสะดวกซื้อ วันนี้คำว่า convenience mlm สิ่งที่เราค้นพบ ผ่านเครื่องมือดีไว้ต่างๆ เป็น digital solution นำมาซึ่งวิธีการที่ทำให้ท่านสามารถนำคุณค่านั้นไปนำเสนอและไม่มีผู้คนปฏิเสธ คุณค่าที่ว่านี้ก็คือคุณค่าของความต้องการ จากสังคมและผู้บริโภคนั่นเอง วันนี้คุณค่าที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหลากหลาย ในทุกหมวดทุกความต้องการ ในสินค้าทุกช่องราคา ที่วันนี้ Joy & Coin คิดว่าจะทำอย่างไร ให้ผู้คนสามารถจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขาย การส่งสินค้าการเข้าถึงแหล่งข้อมูล สิ่งที่เราค้นพบไม่ว่าจะเป็น e-wallet m-commerce หรือระบบการทำออนไลน์ ต่างๆที่สามารถทำให้ทุกการใช้จ่ายการบริโภคและทุกกิจกรรมในธุรกรรมนี้ แปรเปลี่ยนทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันผ่านช่องทางและเครื่องมือต่างๆในระบบออนไลน์ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเลยเพราะวันนี้เรามีระบบฝึกอบรมทำให้ผู้คนที่ไม่ประสบความสำเร็จสามารถสำเร็จโดยง่ายไม่ว่าท่านจะมีการศึกษาแค่ไหนหรือจะมีประสบการณ์มากน้อยเท่าไหร่สามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จโดยไม่ยาก การพิสูจน์ที่ผ่านมาเราค้นพบว่าผู้ที่สำเร็จจากการเรียนรู้การอบรมใช้เครื่องมือ สามารถประสบความสำเร็จ จากคุณค่าที่บริษัทได้หยิบยื่นให้ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่เราสามารถทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการขึ้นตำแหน่งเป็นคำตอบที่พิสูจน์ได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีผู้คนมากมายที่สามารถสำเร็จกับ Joy & Coin โอกาสที่นำมาซึ่งอาชีพที่มีรายได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง แต่อะไรล่ะครับจะเป็นคำตอบในอนาคตที่ผมเชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านสามารถสำเร็จได้โดยไม่ยาก นั่นหมายถึงโครงการในอนาคต ท่านจะได้เห็นสาขาในแต่ละมุมเมืองสาขาใหญ่ๆที่เป็นไซส์ใหญ่เหมือน Department Store และสาขาขนาดย่อมที่เป็นไซส์เล็กๆในแต่ละจังหวัด ทั้งหมดนี้จะเป็นโครงการที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ซึ่งนั่นหมายถึงการที่บริษัทจะมีสาขาไม่เฉพาะแค่ประเทศไทยแต่รวมไปถึงสาขาใน AEC ที่จะเกิดขึ้นในแต่ประเทศด้วย ผมเชื่อกันครับว่าโมเดลนี้จะเป็นรูปแบบของการรวมมาซึ่งประโยชน์ที่ใช้ร่วมกันของผู้คนที่เข้ามาร่วมในองค์กรนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ซื้อผู้ขายผู้บริโภคซัพพลายเออร์หรือแม้แต่จะเป็น member ทั้งหมดนี้คือการสานฝันและประโยชน์ร่วมกันบนแพลตฟอร์มที่เราได้สร้างขึ้นใช้ประโยชน์ร่วมกันบ่งบอกถึงอนาคตที่จะเป็นโอกาสทางอาชีพอย่างมั่นคงร่วมกัน ผมมั่นใจครับว่านี่คือรูปแบบเป็น solution ใหม่ที่นำมาซึ่งคุณค่า ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์อย่างมั่นคงและมั่นใจได้ว่าทั้งหมดจะนำมาซึ่งโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ครับ และนี่ครับคือคำตอบของ JNC โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ ง่ายๆในมือคุณ
Joy and Coin เป็นธุรกิจที่สร้างงานและอาชีพให้สำเร็จได้เกินกว่าใคร ด้วยการเปิดโอกาสให้ผู้คนมากมาย เข้าถึงโอกาสได้อย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือผลแห่งความมุ่งมั่นและตั้งใจ ที่จะเป็นพลังผลักดันให้เราก้าวต่อไปบนเส้นทางแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน Joy and Coin MLM Digital Solution โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ ง่ายๆ ในมือคุณ